สวัสดีค่ะ วันนี้มีสกุชชี่เข้ามาใหม่นะคะ อันนี้จะเป็นช่องทางการติดต่อนะคะ ใครสนใจสอบถามสั่งซื้อนะคะ ทักไปได้ทางไลน์นะคะ จะมีทั้งหมดสี่ไลน์ค่ะ แล้วก็จะมี ไอ จี นะคะ ดูรูปสินค้าด้วยนะคะ y.squishy นะ ก็อันนี้จะเป็นช่องทางการติดต่อนะคะ ถ้าใครเห็นรายละเอียดของใบนี้ไม่ชัดนะคะ เราเขียนไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้แล้วนะ ก็อย่างแรกนะคะ จะมาเริ่มที่ hand spinner กันก่อนนะคะ แบบแรกนะคะ จะเป็นแบบราคาชิ้นละ ยี่สิบบาทนะคะ ก็ จะเป็นแบบประมาณนี้นะคะ มีหลายสีนะ นี่นะคะ มีหลายสีมากเลย เป็น hand spinner แบบ ยี่สิบบาทนะคะ ก็อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะคะ นี่นะ เป็นแบบ ยี่สิบบาทนะ ต่อมานะคะ จะเป็น spinner นะคะ แบบราคา ห้าสิบบาทนะคะ จะเป็นแบบไม่มีไฟนะคะ จะมีเป็นแบบเรือนแสงแบบนี้นะคะ เรือนแสงมีสีเขียว แล้วก็เป็นแบบมีลายนะคะ มีลายแต่ว่าไม่มีไฟ อันนี้จะเป็นพวกไม่มีไฟนะคะ ก็อันนี้มีตัวอย่างนะคะ อันนี้จะเป็นลายคิตตี้นะคะ มีหลายลายนะ มีลายใหม่ๆเยอะมากนะคะ ราคาชิ้นละ ห้าสิบบาทนะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นแบบมีลายแล้วก็มีไฟนะคะ มีหลายลายมากๆนะคะ ลายน่ารักน่ารักเยอะมากนะ ใครสนใจก็ไปขอดูรูปลายของ spinner ได้ในไลน์เลยนะคะ ก็อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะคะ นี่นะจะเป็นไฟ ไฟก็จะปรับได้ไปหลายระดับนะคะ อันนี้จะเป็นแบบสามสี แล้วก็เป็นแบบ สองสีกระพริบกระพริบนะคะ สีเดียว แล้วก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆประมาณนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็นปิดนะคะ นี่ อันนี้ลายสวยมากนะ เวลาเปิดเล่นก็สวยนะคะ เป็นแบบ spinner นะคะ แบบมีลายมีไฟนะคะ ราคาชิ้นละ แปดสิบบาทนะ นี่นะคะ แปดสิบบาทค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็น hand spinner นะคะ เป็นแบบรุ่นสีเงานะคะ ก็จะมีอยู่ทั้งหมดสามสีนะคะ มีสีชมพูอีกหนึ่งสีนะ ก็อันนี้นะคะ เปิดไฟได้นะคะ เปิดไฟได้ด้านเดียวนะ เวลาหมุนสวยมากนะคะ เนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ แนะนำเลยหมุนสวยมาก เปลี่ยนได้หลายแบบ อาจจะมองไม่ค่อยชัดนะคะ เพราะว่าตอนนี้เปิดไฟอยู่นะ สวยจริงๆนะคะ นี่ เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ มีหลายรูปแบบการหมุนไฟนะคะ อันนี้จะเป็นแบบเงาราคาชิ้นละ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นแบบมีเสียงมีไฟนะคะ ราคาชิ้นละ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเหมือนกัน เหลือชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คืออันนี้มันจะเปิดไฟได้แล้วก็จะมีเสียงเพลงอยู่ด้วยนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะ อย่างต่อมานะคะ สกุชชี่เริ่มที่แบบแรกนะคะ อันนี้จะเป็นสกุชชี่มินินะคะ มินิราคาชิ้นละ สิบสอง บาทเท่านั้นนะคะ เริ่มที่แบบแรกนะ อันนี้จะเป็น มาการองหัวใจนะคะ มันจะด้านข้างจะเป็นมาการองรูปหัวใจนะ นิ่ม slow นะคะ มีหลายหน้าหลายสีนะ ราคาชิ้นละ สิบสอง บาทนะคะ เป็นมาการองหัวใจค่ะ แล้วก็ต่อมาค่ะ อันนี้จะเป็นปลามินินะ นิ่มมากนะคะ slow ด้วย สิบสอง บาท แล้วก็เป็นมินิมาการองนะคะ อันนี้มีหลายหน้าหลายสีเหมือนกัน อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ด้านในนะ เป็นแบบมาการองอย่างนี้ นี่นะคะ สิบสอง บาทค่ะ ต่อมา สิบสอง บาทนะคะ อย่างแรกนะ จะเป็นมินิ bun อีโมจินะคะ มีหลายหน้านะคะ เป็นพวกหน้าอีโมจินะ นิ่มนะคะ แล้วก็ slow มากๆเลย ราคาชิ้นละ สิบสอง บาทนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นมินิบ้านขาวนะคะ เป็นแบบหน้าเต้าหู้นะ มีหลายหน้าเหมือนกันนะคะ ราคาชิ้นละ สิบสอง บาท แล้วก็อันนี้จะเป็นมินิแครกเกอร์นะคะ เหลือไม่กี่ชิ้นแล้วนะ นี่นะคะ สิบสอง บาทเหมือนกันค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นราคาชิ้นละ ยี่สิบห้า บาทนะคะ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นไซส์ medium นะคะ ไซส์กลางนะ เริ่มที่แบบแรกนะคะ อันนี้จะเป็นมันฝรั่งสีค่ะ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นนะคะ โอเค นี่นะ ชิ้นใหญ่นะคะ ชิ้นประมาณมือนะ แล้วก็นิ่ม slow นะคะ มีหลายหน้าหลายสีเลย แต่อันนี้มันติดถุงนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าถุงมันอัดลมนะ อันนี้ราคาชิ้นละ ยี่สิบห้า บาทนะคะ แนะนำเลยเป็นมันฝรั่งสีนะคะ แล้วก็ต่อมา ยี่สิบห้า บาทนะคะ จะเป็นพวกซาลาเปากูเดทามะนะคะ ซาลาเปากูเดทามะจะเป็นสีขาวแบบนี้นะคะ ยี่สิบห้า บาท แล้วก็จะมีเป็นซาลาเปาอีโมจินะคะ จะเป็นพวกหน้าอีโมจิเลย นี่นะคะ ยี่สิบห้า บาท แล้วก็ อันนี้จะเป็นดังโงะคิตตี้นะคะ มีหลายสีนะ อันนี้จะให้ดูแค่คร่าวๆนะคะ ใครสนใจก็ไปดูรูปเพิ่มเติมได้ในไลน์เลยนะคะ ทักไลน์ไปนะ นี่นะคะ มัน slow นะ แต่อาจจะมองไม่เห็นนะคะ ราคาชิ้นละ ยี่สิบห้า บาทนะ เป็นดังโงะคิตตี้ค่ะ แล้วก็ ยี่สิบห้า บาทต่อมานะคะ จะเป็นพวก medium bun นะคะ มีหลายหน้านะคะ เริ่มที่หน้าแรกนะคะ อันนี้จะเป็นหน้า My Melody นะคะ เป็น bun ไซส์ medium นะคะ นิ่ม slow มากๆนะคะ นิ่มมากเลย แล้วก็มีเป็น medium bun หน้าตลกนะคะ ก็เป็นพวกหน้าตลกนะคะ มีหลายหน้าหลายสีนะ ราคาชิ้นละ ยี่สิบห้า บาท แล้วก็เป็นหน้ามันโถนะคะ หน้าอูมามิ อันนี้เป็นหน้าคาบินะคะ แล้วก็เป็นหน้าอูมามิ มีหลายสีนะ หน้าต่างๆนะคะ มีเยอะมากเลย อันนี้จะเป็นพวก medium bun นะคะ ราคาชิ้นละ ยี่สิบห้า บาทค่ะ ต่อมา ยี่สิบห้า บาทนะคะ จะเป็นอย่างแรกนะคะ เป็นครัวซองนะ อันนี้ระบุด้วยนะคะว่าครัวซองแบบ ยี่สิบห้า บาทนะ นิ่มๆนะคะ แล้วก็ต่อมาอันนี้จะเป็นฝรั่งนะคะ อันนี้เป็นแบบมาใหม่นะ นิ่ม slow นะคะ เนื้อมันจะแบบขรุขระเหมือนฝรั่งจริงเลย นี่นะคะ ชิ้นใหญ่นะ ยี่สิบห้า บาท แล้วก็อันนี้จะเป็น สับปะรดนะคะ เป็นสับปะรดรุ่น ยี่สิบห้า บาท ก็เวลาสั่งระบุนะคะ อันนี้จะมีติ๊กเกอร์ด้วย นี่นะคะ ยี่สิบห้า บาทค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นราคาชิ้นละ สี่สิบ บาทนะคะ ก็อย่างแรกนะคะ อันนี้จะเป็นถ้วยกาแฟคิตตี้นะคะ อันนี้คือที่มันแตกไปกว่าเดิมคือมันจะเป็นพวกหน้าตานะคะ นี่มันจะมีเป็นพวกหน้าตลกมาด้วยนะ ก็มีหลายสีในหลายสีเหมือนเดิมเลยค่ะ นิ่ม slow แบบนี้นะคะ ราคาชิ้นละยี่ราคาชิ้นละ สี่สิบ บาท อันนี้ สี่สิบ บาทนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแยมโรนะคะ แยมโรก็เป็นไซส์ไซส์ใหญ่นะคะ ไซส์ใหญ่กว่ามือประมาณจัมโบ้กับเกือบนะคะ มีหลายสีค่ะ ราคาชิ้นละ สี่สิบ บาทค่ะ เป็นแยมโรนะคะ อันนี้แนะนำเลย ต่อมานะคะ สี่สิบ บาทนะ อย่างแรกนะคะ อันนี้จะเป็นไส้กรอกนะ สโลนะคะ สี่สิบบาท แล้วก็จะมีเป็นพริกค่ะ แล้วก็เป็นข้าวโพดนี่นะคะ ข้าวโพด สี่สิบบาท ชิ้นใหญ่นะคะ สโลนะ แล้วก็มีเป็นองุ่นนะคะ สับปะรดนะคะ สับปะรดรุ่น สี่สิบบาทนะคะ เป็นสับปะรดจัมโบ้นะ นิ่มมากนะคะ เนื้อดีนะ สโลนะคะ ราคาชิ้นละ สี่สิบบาทเหมือนกัน แล้วก็องุ่นแบบองุ่นสีชมพูนะคะ นี่ก็อันนี้เป็น สี่สิบบาทตะกร้าแรกนะคะ สี่สิบบาทตะกร้าต่อมานะคะ อย่างแรกนะจะเป็นครีมพัฟ Hello Kitty นะคะ อันนี้มีหลายสีนะ โอเค นี่นะคะ สโลนะ อันนี้จะเป็นแบบสีชมพูนะคะ ราคาชิ้นละ สี่สิบบาท แล้วก็ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นกีตาร์นะคะ เป็นแบบกีตาร์ไฟฟ้า เป็นแบบมาใหม่เลยนะคะ มีประมาณนี้นะคะ มีสามสีนะ สีฟ้านะคะ สีแดง แล้วก็สีชมพูนะ ก็อันนี้ราคาชิ้นละ สี่สิบบาทเหมือนกัน เป็นแบบมาใหม่นะ นิ่มมากๆนะคะ สโลด้วย สวยมากนะคะ เป็นลูกกีตาร์ ราคาชิ้นละ สี่สิบบาทค่ะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะ สี่สิบบาทอย่างแรกนะคะ อันนี้จะเป็นเมลอนบันนะคะ นี่นะคะ เมลอนบัน สี่สิบบาทนะ เป็นไซส์จัมโบ้ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นขนมปังอบนะคะ ขนมปังอบก็ สี่สิบบาทเหมือนกันนะ แล้วก็อันนี้นะคะ จะเป็นครัวซองรุ่น สี่สิบบาทนะคะ นี่นะคะ เป็นแบบนี้นะ สี่สิบบาทค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นปลาโลมานะคะ ปลาโลมารุ่นนี้มา สี่สิบบาทเท่านั้นนะคะ สี่สิบบาทนะ มีหลายสีนะคะ น่ารักมากนะ เป็นแบบรูปปลานะคะ สโลนะ สี่สิบบาท อย่างต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นซูชินะคะ เป็นแบบมาใหม่นะคะ ก็ซูชินะคะ ราคาชิ้นละ เจ็ดสิบบาทเท่านั้นนะคะ ก็อันนี้จะเป็นนะคะ แบรนด์นะ แพ็กเกจนะคะ ให้ดูก่อนเพราะว่ามันเป็นแบบมาใหม่เนาะ ตัวนี้ด้านในจะเป็นหน้าสีส้มๆแบบนี้นะคะ นิ่มสโลนะ สโลนะคะ ราคาชิ้นละ เจ็ดสิบบาทเท่านั้นนะคะ เป็นซูชิค่ะ อย่างต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นมังคุดค่ะ ก็มังคุดมาเพิ่มแล้วนะคะ เพราะว่ามีคนแบบสนใจเยอะมาก แล้วก็สั่งซื้อไปเยอะมากเลยนะคะ นี่ อันนี้จะเป็นมังคุดนะคะ แนะนำเลย นี่นะคะ มีบอลเชนด้านใน แล้วก็เนื้อมังคุดเนี่ยมันจะเนียนมากๆนะคะ แล้วก็นิ่มสโลค่ะ ราคาชิ้นละ เจ็ดสิบบาทเหมือนกันนะคะ ถือว่าคุ้มมากนะ เจ็ดสิบบาทนะคะ เป็นมังคุดค่ะ สโลค่ะ ต่อมานะคะ พวกนี้จะเป็นราคาชิ้นละ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูแบบแรกกันเลยนะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นคัพเค้กจัมโบ้นะคะ ก็ เป็นแบบนี้นะคะ เป็นคัพเค้กราสเบอร์รี่ละกันนะคะ เรียกง่ายๆ ก็ตัวนี้จะมีตัวอย่างนะคะ นี่จะเป็นตัวอย่าง เป็นแบบหน้านะ นี่นะคะจะเป็นหน้าของคัพเค้ก แล้วก็นี้จะเป็นตัวสกุชี่นะคะ อันนี้เป็นแบบมาใหม่นะคะ มีลายเส้นอยู่ด้านล่างนะคะ นี่เห็นไหม ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่ามีลายเส้นอยู่ด้านล่างนะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวสกุชี่นะคะ น่ารักมากนะคะ นิ่ม slow ด้วยเนื้อดีนะคะ เนื้อแน่นๆนะคะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ เป็นคัพเค้กจัมโบ้เป็นแบบมาใหม่นะคะ นี่นะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นหมาสีขาวนะคะ ไม่แน่ใจเป็นหมาหรือเป็นหมีแต่เรียกว่าเป็นหมาสีขาวแล้วกันนะคะ จะได้เข้าใจกันง่ายๆนะ ก็อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะคะ นี่น่ารักมากนะคะ คล้ายๆแบบคล้ายๆมูมี่เลยเนาะ นี่นะคะ หรือม้า อันนี้น่าจะเป็นม้าใช่ค่ะ เป็นม้าสีขาวนะคะ slow นะ เนื้อมันออกแบบหนึบๆนะคะ เนื้อตรงสกุชี่ตรงเนี้ย slow ด้วยนะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ตัวนี้น่ารักมากนะคะ นี่นะคะ ม้าขาวนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ อันนี้จะมีกลิ่นหอมนะคะ คล้ายๆกลิ่นพวกเบอร์รี่ด้วยนะ อย่างต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นหมี Yummy Bear นะคะ จะมีอยู่สามแบบด้วยกันนะคะ ก็นี่นะคะจะเป็นตัวสกุชี่นะคะ มีสามแบบตามนี้เลยนะคะ จะมีเป็นแบบ สีขาวนะคะ สีครีม สีขาว มีเป็นแตงโมนะคะ แล้วก็มีเป็นเหมือนสีดำขาว แล้วก็เป็นกาแล็กซี่นะคะ อันนี้จะเป็นหมี Yummy Bear นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ตัวสกุชี่นะ เนื้อเนียนมากนะคะ เนื้อเหมือนของแท้เลยนะ นิ่ม slow นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ ตัวนี้แนะนำเลยเป็นแบบมาใหม่นะคะ หมี Yummy Bear ค่ะ นี่นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ อย่างต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นเค้กแยมหน้าสตรอเบอรี่นะคะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ จะมีอยู่ทั้งหมดสามสีด้วยกันนะคะ จะมีสีเหลืองนะคะ ด้านล่างนะคะ สีชมพู นะคะ แล้วก็จะเป็นสีขาวนะ ตอนนี้จะเป็นตัวอย่างนะคะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะคะ ไซส์เป็นแบบไซส์ของเค้กปอนด์นะคะ ตัวนี้น่ารักมากนะคะ เป็นแบบใหม่ออกมาได้ไม่นานนะคะ นิ่ม slow มากนะคะ เนื้อเนื้อดีนะคะ เนื้อเนียน เนื้อมันก็แค่ของแท้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นด้านล่างนะคะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ เป็นเค้กแยมหน้าสตรอเบอรี่นะคะ อันนี้แนะนำเลยนะ อย่างต่อมาอันนี้นะคะ จะเป็นซาลาเปาจัมโบ้นะคะ จะมีอยู่สองสีนะคะ เป็นสีชมพูแล้วก็สีเหลืองนะคะ ก็นี่นะคะจะเป็นตัวสกุชี่นะคะ เป็นชิ้นใหญ่จัมโบ้มากๆเลยนะคะ เนื้อมันออกสีมุกๆนิดนึงนะคะ เนื้อวาวนะคะ แล้วก็นิ่ม slow นะ ชิ้นใหญ่มากๆนะคะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ นี่นะคะ เป็นซาลาเปาจัมโบ้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ นี่นะคะ อย่างต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นข้าวญี่ปุ่นนะคะ ก็ตัวนี้นะคะจะเป็นแพ็กเกจนะคะ นี่เป็นแบรนด์นะคะ เป็นแพ็กเกจด้านหลังนะคะ ก็อันนี้นะคะ เหลือแต่เป็นแบบสีเหลืองนะคะ เหลือไม่เยอะแล้วนะ อันนี้จะเป็นหน้าตานะคะ หน้าตาข้างในนะ ตัวนี้คือมันนิ่ม slow มากนะคะ แล้วมันก็น่ารักมากเลยนะคะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะคะ ซาลาวูนะคะนี่ เนื้อเนียนด้วยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ อันนี้จะเป็นข้าวญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็นี่นะคะจะเป็น English Bread นะคะ English Bread จะมีอยู่สองสีนะคะ มาแล้วนะ เป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็สีเหลืองค่ะ ตัวนี้คือชิ้นใหญ่นะคะ ชิ้นใหญ่แบบ English Bread เลย ถ้าตัวสกุชี่จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะคะ ตัวนี้มัน slow นะคะ slow ประมาณนี้ นี่นะคะ slow มากๆนะ ชิ้นใหญ่ด้วยนะคะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท อันนี้เป็น English Bread นะคะ มาใหม่นะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ก็นี่นะคะจะเป็นสกุชี่ที่เข้ามาใหม่ในวันนี้นะคะ ก็มีอีกหลายแบบเลยนะคะ นี่จะเป็นคร่าวๆนะคะ ใครสนใจนะคะ ดูรูปภาพหรือว่าสอบถามสั่งซื้อเนี่ย สามารถทักไปได้ทางไลน์นะคะ จะมีทั้งหมดสี่ไลน์เลยนะ นี่นะคะจะเป็นช่องทางการติดต่อแล้วก็จะมี ไอ จี นะคะ ดูรูปสินค้าหรือว่า Instagram นะ นี่นะคะจะเป็นรายละเอียดนะ ถ้าใครเห็นไม่ชัดนะคะ เราเขียนไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ คลิกดูได้เลยนะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันด้วยเยอะๆนะคะ